สวัสดีครับผมสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามาดูรถพ่วงข้างนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานช่างอยู่นะครับ วันนี้จะเป็นรถขายขนมครกนะครับผม พ่วงข้างขายขนมครกนะครับ รูปแบบประมาณนี้ครับผม อันนี้ลูกค้าใส่2เตานะครับ อันนี้คันเล็กสามารถใส่ได้3เตานะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูรูปแบบโดยรวมนะครับของตัวรถนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นถังน้ำแข็งด้วยนะครับ รูปแบบตัวรถนะครับ ของพ่วงข้างเราประมาณนี้นะครับ นี่คือสไตล์ทางร้านนะครับจะทำรถประมาณนี้นะครับผม รูปแบบพ่วงข้างนะครับ นี่คือด้านท้ายนะครับด้านท้ายเราจะมีที่วางถังแก๊สนะครับที่วางถังน้ำแข็ง ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับจะใส่อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ลูกค้าเจ้านี้เขาสั่งเป็นถังน้ำแข็งนะครับ รูปแบบโดยรวมนะครับ ประมาณนี้เลยชุดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าเอาอุปกรณ์การขายนะครับ เตาหนมครกมีอะไรบ้างนะครับเอามาให้ช่างนะครับ แล้วก็มอไซค์ของลูกค้าด้วยนะครับ ทางร้านก็จะติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะครับ ทางร้านจะทำแค่พ่วงข้างอย่างเดียวนะครับผม นี่คือรถขายขนมครกนะครับ รูปแบบต่างๆนะครับ รายละเอียดต่างๆเราก็มาคุยกันที่ร้านดูนะครับ ชอบแบบไหนคันไหนนะครับเลือกได้เลยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างลูกค้าสั่งปีกพับนะครับสั่งปีกพับเพิ่มนะครับ กางออกมาก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่คือปีกพับนะครับ ตัวรถห่อหุ้มเป็นแผ่นสแตนเลสนะครับโครงสร้างจะเป็นเหล็กแป๊บน้ำนะครับ ด้านในตัวรถนะครับจะมีประตูให้นะครับเก็บของได้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือรูปแบบของทางร้านนะครับผมจะมีที่เก็บของให้ปิดแผ่นให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น ให้ล้อแม็กนะครับให้ล้อแม็ก ทุกคันนะครับไม่ว่าลูกค้าจะขายอะไรโช้คหนึ่งคู่นะครับนี่คือราคาเริ่มต้นนะครับผม ในราคาเริ่มต้นคือรถเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับ ราคาเริ่มต้น 12,900 บาทนะครับผม 12,900 บาท เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับ ส่วนการต่อเติมก็คือจะมีปีกตรงนี้นะครับที่ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมมา แล้วก็ชั้นตัวยาวใต้หลังคาตัวนี้นะครับ2อย่างนะครับ ชั้นใต้หลังคาตัวยาวตัวนี้นะครับผม ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมแค่2อย่างนะครับจากราคา 12,900 บาทนะครับในราคาเริ่มต้น รวมแล้วนะครับเป็น 14,900 บาทนะครับผม จบเลยนะครับ 14,900 บาทเราไม่จำเป็นเราตัดออกได้ ตัวปีกข้างไม่จำเป็นต้องใส่นะครับแล้วแต่ลูกค้าถนัดแบบไหน สั่งมาได้เลยนะครับเอาราคาเริ่มต้นไปขายดูก่อนก็ได้นะครับ 12,900 บาทครับผม รูปแบบตัวรถคือเสร็จสับเรียบร้อยเลยนะครับลูกค้าเอาแค่มอไซค์มานะครับ แล้วก็อุปกรณ์การขายนะครับเรามาคุยรายละเอียดกันที่ร้านนะครับ ทางร้านจะรับงานหน้าร้านอย่างเดียวนะครับลูกค้าต้องมาคุยรายละเอียดกับช่างที่ร้าน จะขายอะไรนะครับต้องการแบบรูปแบบไหนบ้างนะครับ มาคุยกับช่างที่ร้าน ทางร้านยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นถาดวางนะครับ ตัวนี้จะเป็นถาดวางวางได้2ถาดนะครับ เลื่อนมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับใส่ได้2ถาด ข้างหน้าใส่ได้อีกนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับรถขายขนมครกนะครับผม นี่คือรูปแบบด้านหลังนะครับไม่มีอะไรมากนะครับผม รูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ร้านผมอยู่บางพลีนะครับผมสมุทรปราการ ลูกค้าต้องมาคุยรายละเอียดกับช่างที่ร้านนะครับบางพลีสมุทรปราการ รูปแบบประมาณนี้เลยนะครับผม หากท่านใดสนใจนะครับก็ฝากติดตามช่องทางไว้ด้วยนะครับ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผม เบอร์โทรผมเมมเบอร์เข้าไปมีไลน์นะครับ รายละเอียดต่างๆแต่ผมไม่สะดวกคุยไลน์นะครับ ไม่ค่อยมีเวลา ถ้าลูกค้าจะคุยไลน์ก็ประมาณ ผมเลิกงานนะครับผมจะไล่ตอบทุกเจ้านะครับที่ทักเข้ามานะครับผม แต่ถ้าอยากจะรู้เลยก็ให้ลูกค้าโทรมาเลยนะครับ ผมก็พร้อมรับสาย รูปแบบประมาณนี้นะครับผมนี่คือรถขายขนมครกนะครับ ไม่ว่าท่านจะขายอะไรนะครับ ทางร้านยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผม สไตล์ทางร้านก็จะประมาณนี้ครับ ห่อหุ้มเป็นแผ่นสแตนเลสนะครับ ด้านในมีที่เก็บของให้เรียบร้อยนะครับยัดเข้าไปเลยมีอะไรบ้างนะครับในการขายของเรา ตัวนี้ก็ล็อกของได้นะครับ เป็นปีกพับประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวขยับรถนิดนึงนะครับ รูปแบบโดยรวมนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ รถสะอาดนะครับ ดูเรียบๆง่ายๆนะครับไม่ต้องหวือหวา อยู่ที่ว่าของลูกค้าอร่อยหรือเปล่านะครับแค่นั้นเองนะครับผม ทำตัวรถให้สะอาดของอร่อยแค่นี้พอนะครับการขายของ ประมาณนี้เลยครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโทรติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับส่วนเรื่องราคานะครับเริ่มต้นที่ 12,900 บาท ราคาเริ่มต้น 12,900 บาทเสร็จสับเรียบร้อยเลยนะครับขึ้นอยู่กับที่ว่าเราจะต่อเติมอะไรเพิ่มเติมนะครับ เราก็จะคิดตามชิ้นงานไปนะครับผม รูปแบบโดยรวมประมาณนี้เลยนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับร้านผมอยู่บางพลีสมุทรปราการนะครับ ทางร้านไม่ได้มีบริการส่งนะครับ ทางร้านไม่ได้มีบริการส่งลูกค้าต้องมาด้วยตัวเองนะครับแล้วก็เอามอไซค์มาติดตั้งด้วยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับฝากติดตามผลงานของช่างด้วยนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจก็เมมเบอร์ผมไว้เลยนะครับถึงเวลา ลูกค้าอยากจะขายของก็ค่อยโทรมานะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ